โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
หลังจากไปลองของดีเมืองชลบุรีกันมาหลายเมนูแล้ว ตอนนี้สองหนุ่มพิธีกรของเราจะพาพวกเราแวะชิมของหวานกันบ้างครับ กับอีกหนึ่งร้านเค้กที่เป็นร้านเด็ดร้านดังของที่นี่ รับรองว่าใครเป็นสายหวานจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ
และนี่ครับคือบรรยากาศภายในร้านนะฮะของ Toffee Cake ชลบุรีครับ และตอนนี้ครับอยู่กับเรียกว่าเป็นตัวแทนจากครอบครัวครับที่ทำ Toffee Cake ครับผม สวัสดีครับพี่ปั๊บครับ
สวัสดีครับ
พี่ปั๊บต้องบอกว่าผมอยากอยากมาคุยกับพี่หลายทีแล้วเพราะว่าต้องบอกว่าเราเคยมาเที่ยว outing กันนะครับที่พัท่ยาแล้วก็พี่ชายผมก็ซื้อเค้กนะครับผมเขาบอกจากร้านทอฟฟี่เค้กนี่แหละแล้วตอนนั้นผมกินแล้วผมชอบมากอร่อยมากเลยคิดว่าถ้าเรามีโอกาสได้มาทำเทปที่พัทยาที่ชลบุรีเนี่ยก็อยากจะต้องมาคุยกับร้านนี้เลยฉะนั้นวันนี้ได้มาเจอแล้วนะครับพี่ปั๊บครับยังไงพี่ปั๊บร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
ใช
ร้านที่เปิดมานานมากแล้วครับเริ่มทำตั้งแต่สมัยคุณแม่เลยครับคุณพ่อคุณแม่ครับเป็นรุ่นแรกน่าจะใกล้ๆยี่สิบปีแล้วครับ
ประมาณใกล้ๆยี่สิบปี พี่ปั๊บครับทอฟฟี่เค้กเนี่ยผมเห็นโอเคก็มีทั่วไปเลย แต่ว่าสิ่งที่ทางร้านของครอบครัวของพี่ปั๊บเนี่ยครับให้ความสำคัญที่สุดสำหรับทอฟฟี่ทอฟฟี่เค้กคืออะไรครับ
ก็อย่างแรกมัน เรา ต้องอร่อย ครับเราใส่ใจ สำคัญคุณแม่เนี่ยเป็นคนเริ่มทำขนมอย่างแรกคนแรกเลยเขาเขาใส่ใจในรายละเอียดมาก อันนู้นต้องเป็นอันนั้นอันนั้นต้องใช้ยี่ห้อนี้เนยต้องอย่างดีนะครับ
ก็
โอ้โห พี่ไมเคิลดูนะ
ครับผม
ลูกค้าแน่นมากเลยฮะ
ขายดีมากๆนะครับผมก็แต่ว่าคือถ้าเป็นผมผมก็อยากจะอยากจะอุดหนุนนะเพราะอะไรรู้ไหมคือเข้ามาเนี่ยกลิ่นหอมหนึ่งสองคือเราเราคือด้วยความที่เขาออกแบบห้องในการทำอ่ะเป็นแบบกระจกใส
ครับ ครับ
นะครับมันสามารถที่จะเห็นคือคุณเข้าใจป่ะบางทีคุณเห็น เตาอบเห็นมันทำสดๆเห็นมาวางร้อนๆมันกระตุ้นใจกระตุ้นต่อมนะครับผมก็อยากต้องสักหน่อยต้องสักหน่อยนะครับก็เรียบร้อยนะฮะผมขอเบิกเบิกเจ้าทอฟฟี่เค้กนี้มากินเลยได้ไหมอ่ะ
ใช่ สักรอบหนึ่งนะ ความอร่อยแบบเดจาวูนะ
ต้องต้องต้องเดจาวู
ต้องมาโดนอีกสักรอบหนึ่งครับเอาโอเคครับจากนั้นครับ ผมขอเป็นทอฟฟี่เค้กหน่อยฮะ
แต่พี่ปั๊บน่าจะกินจนเบื่อแล้วมั้งครับพี่ใช่ไหม
จริงๆก็จนทุกวันนี้ก็ยังต้องชิมต้องชิมบ้างแล้วก็
ก็ยังกินอยู่ใช่ไหมครับ ชิมบ้าง
ก็ยังก็ยังอร่อยนะครับคือถ้าไม่อร่อยเนี่ยถ้าชิมไม่อร่อยปุ๊บก็ต้องสั่งน้องให้เก็บ
ก็ต้องเก็บเลยใช่ไหมครับ
คุณภาพมันต้องแบบคงที่อะเนาะ
ใช่ครับสำคัญมาก
โห ข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเค้กใช่ไหมครับแต่ว่าตัวหน้าข้างบนเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างครับ
ครับผมเป็นเนื้อ เราใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์
แล้วนอกจากเม็ดมะม่วงเนี่ยครับก็มีมีอะไรอยู่ด้วยครับ
เอ่อส่วนทอฟฟี่เค้กมันเป็นเม็ดมะม่วงเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เคี่ยวเนยน้ำตาลเนี่ยครับให้มัน
อ่าให้มันเป็นให้มันแข็ง
ให้มันเป็น ใช่เป็นหน้ามัน
เป็นหน้าของมันนะครับ
และตอนนี้ครับเราเพิ่มอีกหนึ่งเมนูเข้ามาครับ อันนี้อะไรครับผม
พายสับปะรดครับ
พายสับปะรดนะฮะขออนุญาตนะครับโอ้โหนี่ นี่ครับแพ็กเกจจิ้งสวยครับ ปิดอย่างดี นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ชิมต่อได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้แป๊บหนึ่งนะลูกนะ
ได้เดี๋ยวทางนี้ก่อน วางนี้ก่อนมา
วางไว้ก่อน อือหือนี่คือทอฟฟี่เค้กครับที่แบบ เอาถ้าพูดนะนี่คือตัวตึงชลบุรี อร่อยมากฮะ มันมีคาราเมลอ่ะมันแน่นแล้วตัวของเม็ดมะม่วงเนี่ยก็ซ้อนกันแน่นมากครับผมมันแบบและพอกัดกันอ่ะมัน contrast นะแต่พอกัดรวมกันแล้วอ่ะเป็นคำคำหนึ่งอ่ะโอ้โห ที่สุดอ่ะอันนี้ครับตัวตึงชลบุรีฮะตัวนี้เลย เหลือให้บ้างเลย
เดี๋ยวอยู่ โคตรเด็ด
ครับขอบขอบคุณครับ
เด็ดเด็ดมากครับเด็ด
โคตรจริงใจเลย
เด็ดมากเลยครับพี่
เอาละครับมานี่ครับพายสับปะรดครับ อืม อันนี้กินเพลินมาก
สับปะรดเราเราไปเอาสับปะรดมาจากเอ่อปราณบุรี
อืม
จากใต้นะครับสับปะรดที่นั่นเขาเขาอร่อย
จับได้จับได้ ครับ
ครับ
อร่อยแบบนี้นะครับผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมครับอยากจะทานเหมือนพวกเราแน่นอนนะฮะเพราะว่าที่เราคัดเลือกมาเนี่ยนะครับมาให้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นของดีของเด็ดประจำแต่ละที่แน่นอนนะครับ
ครับใช่แล้ว ครับผม
พี่ปั๊บครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาทานนะครับแต่เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อหรือว่าจะสั่งซื้ออะไรยังไง ทางไหนได้บ้างครับ
ก็ติดต่อมาทาง ไลน์ แอด Toffee Cake ชลบุรีได้ครับ
ครับผม
แล้วก็หรืออีกอีกทางหน้าเพจ Toffee Cake ชลบุรีครับจะมีน้องแอดมินคอยตอบอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ว่าเวลาทำการจริงๆของเขาคือ
ครับผม
เจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็น
อ่า
อันนี้น้องเขาจะตอบทันทีทันใดครับ
เปิดทุกวันทุกวันใช่ไหม
เราครับเปิดทุกวันเลยครับ
ทุกวันนะครับผมคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดอยากกินแบบผมนะฮะก็ add ไลน์ไปเลยไลน์ add นะครับ
ทอฟฟี่เค้ก
ชลบุรีนะครับก็สั่งได้เลยทอฟฟี่เค้กอันนี้ร้อยกล่อง
ครับผม
พายสับปะรดร้อยกล่อง
อ่า
น้ำร้อยแก้ว
เฮ้ยเอาจริงๆคุณผู้ชมพี่ที่พี่ไมเคิลพูดมาเนี่ยมีคนทำจริงนะฮะคือเขาซื้อแล้วไปแบบว่าไปเป็นอาหารว่างในการสัมมนาประชุมอะไรเงี้ยคืออร่อยจริงครับยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าแวะมาที่ชลบุรีนะฮะอย่าลืมครับลองมาที่สาขานี้ได้นะครับผมอยู่ที่ตรงไหนครับตรงนี้
หน้าปากซอยโพธยานนท์จังหวัดชลบุรีครับเรามีที่บางแสน
ครับผมหน้าปากซอย ครับ
มีที่ศรีราชา
ครับ
มีที่พัทยา
ครับผม
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญที่สาขาอมตะ
ครับผม
อมตะเนี่ยถ้ามาจากกรุงมาเที่ยวชลบุรีแล้วจะกลับก็แวะอมตะแล้วก็ขึ้นทางด่วนกลับกรุงเทพได้เลย
ครับผมเอาง่ายๆคือทั่วชลบุรีนะครับผมทอฟฟี่เค้กชลบุรีคลองหมดฮะ
คลองหมด
คลองหมดครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็มา search ไปที่ไหนใน Google Map เจอแน่นอนนะครับไปทุกที่แต่หมดหรือยังว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอ่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ปั๊บมากๆเลยนะครับขอบคุณครับผมเอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทานทอฟฟี่เค้กแบบอร่อยๆสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปที่ไหนกันต่อติดตามครับ
คุณเพชรครับต้องบอกว่าวันนี้ครับผมกินก็จัดเต็ม เที่ยวก็ก็ค่อนข้างเที่ยวเดินเยอะ
ครับ
นะครับผมได้เวลาที่จะเราต้องพักผ่อนแล้วแหละ
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงแรมรัตนชนนะฮะเป็นโรงแรมยังไงคุณเพชร
ที่นี่นะครับผมถูกพูดถึงนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับผมแล้วก็ได้คะแนนนะฮะรีวิวเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว
ครับ
นะครับผมใครไปใครมาจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับต้องมาพักที่นี่อย่างน้อยหนึ่งคืนเป็นอย่างต่ำฮะเพราะว่าที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่า
อ่า
facility ของเขาห้องของเขาอาหารของเขาจะทีเด็ดขนาดไหน
อืม
และจะเป็นตัวตึงชลบุรีหรือเปล่า
ใช่แล้ว
อย่างที่เขาพูดถึงกันครับผมเดี๋ยวไปเจอข้างในครับตอนนี้เช็คอินก่อนครับไปครับ และตอนนี้ครับหนึ่งท่านครับที่มาต้อนรับพวกเรานะครับผมก็คือพี่แหม่มครับเป็น Operation Manager ครับของโรงแรมรัตนชนครับสวัสดีพี่แหม่มครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แหม่มเดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องโรงแรมของเราหน่อยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
กี่ปีแล้วครับที่เปิดมาครับ
อืมสำหรับโรงแรมรัตนชนเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วชื่อโรงแรมเนี่ยมีอายุคู่กับจังหวัดชลบุรีเนี่ยมากกว่า สามสิบ ปี ก็มีการ renovate มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
อยากถามเลยครับพี่แหม่มครับผมอยากรู้ว่าที่เนี่ยครับผมมีแบบว่า facility อะไรบ้างนะครับ
ที่โรงแรมรัตนชนของเรานะคะ ก็จะมีห้องพัก ห้องพักของเราเนี่ยจะมีถึงแบบสี่ type นะคะ แล้วก็จะมีห้องประชุมสัมมนา
ครับ
ห้องประชุมสัมมนาของเราเนี่ยใหญ่สุดอยู่ชั้น สิบสอง ถ้าเกิดว่าสะดวกเดี๋ยวพี่แหม่มจะพาขึ้นไปดู
ครับผม
ชั้น สิบสองเนี่ยจะเห็นวิวเมืองชลบุรีทั้งหมด แล้วก็โรงแรมเรายังมีห้อง ฟิตเนส
ครับ
แล้วก็สระน้ำสระน้ำใช่สระว่ายน้ำของเราเป็นสระเกลือ
สระว่ายน้ำ ดีมากเลยครับผม
อ่านี่คุณเราสายฟิตเนสอยู่แล้วอาจจะต้องสักหน่อยครับปิดกี่โมงครับอย่างฟิตเนสพวกพวกสระว่ายน้ำฟิตเนสอะไรเงี้ยครับคือเปิดถึงกี่
ใช่
ปิดให้บริการสามทุ่มค่ะ
โมง
เฮ้ยถือว่า ปิด late นะคือที่ late นี่หมายถึงดีนะครับบางที่คือปิดทุ่มหนึ่งปิดสองทุ่มเนี่ยคือแบบบางทีไม่ได้ค่อยตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบใช้บริการของโรงแรมอะไรเงี้ยครับสามทุ่มดีมากเลย
คือด้วยเรามีลูกค้าที่เป็นแบบลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นบริษัทบางทีเนี่ยกว่าเขาจะเลิกงานกลับมาถึงโรงแรมเนี่ยประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเขาจะมีเวลาออกกำลังกายไปว่ายน้ำหรือฟิตเนสตรงนี้ค่ะไม่งั้นไม่งั้นถ้าลูกค้าที่กลับมาเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบมีเวลาใช่ใช่เราต้องมีบริการตรงนี้สำหรับลูกค้าห้องพัก
อดใช้เลย ถ้าเป็นห้องพักอะครับมีกี่รูปแบบครับ
ห้องพักเราจะมีสี่ สี่รูปแบบนะคะจะเริ่มต้นที่ห้อง
ครับ
Superior นะคะ
Superior
ค่ะแล้วก็ Deluxe Room
Deluxe
ค่ะแล้วก็ One Bedroom Suite
One bedroom suite
ค่ะแล้วก็ Executive Suite
Executive Suite โอ้ยถ้า
ค่ะ
Executive นี่น่าจะ
ใหญ่เลยค่ะ
ใหญ่สุดเลย
หนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรได้
โอ้
ค่ะขนาดประมาณสี่ห้องสี่ห้องของของห้องปกติอะค่ะค่ะ
ใหญ่มาก จองได้อยู่ไหมครับ
หมดโอกาส
หมดโอกาส
พี่ <laughs> ไมเคิลไม่ได้แล้วอะ
เต็ม
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าห้องนี้ของเราเนี่ยลูกค้าจะจองทั้งปีตอนนี้จองไปถึงเดือนสี่เดือนห้าละ
ครับผม
อ่ะซึ่งวันนี้นะครับผมเราน่าดูจากทรงแล้วเราน่าจะ one bedroom suite นี่แหละ
นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวก็อ่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวก็จะพาไปดูห้องด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปดูห้องผมขอแวะจุดสุดท้าย
ครับ
ที่วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันด้วย นั่นก็คือจุดที่เราจะได้ทานอาหารกันครับ
อ๋อได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
อันนี้คือคือยังไงครับ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับ
ห้องอาหารของโรงแรมเนี่ยจะมีสองห้องนะคะ อันนี้ห้องอาหารนี้จะไม่เกี่ยวกับห้องฟังก์ชันที่เป็นงานประชุมนะคะ ก็จะมีเป็นห้องอาหารกินรี ห้องอาหารกินรีเนี่ยเราจะบริการตั้งแต่อาหารเช้า แล้วก็มาจนอาหารเย็นซึ่งมีดนตรีเล่นนะคะ แล้วก็อีกอันจะเป็นห้องอาหารเพอ ห้องอาหารเพอเนี่ยจะเป็นห้องอาหารจีนนะคะ ซึ่งเรามีเมนูจีนที่แบบดังๆ หาทานในชลบุรีไม่ได้หลายเมนู เดี๋ยวแหม่มอาจจะต้องให้ทีมงานไปลองนะคะ ตอนนี้ยังไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรบ้าง
อ่ะโอเค
นะคะ
พูดมาขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันไป เริ่มจากบนสุดชั้น สิบสอง นะครับ ดูสิครับว่า
แล้วก็
วิวที่เห็นรอบชลบุรีเป็นยังไงอ่ะโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันชั้น
ใช่
สิบสอง ครับ
ค่ะ
ในการออกเดินทางการพักผ่อนที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราปล่อยให้พิธีกรของเราจัดการจองห้องให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเข้าพักกันที่โรงแรมรัตนชนแห่งนี้ไปด้วยกันครับ
จาก chandelier ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ข้างบนฮะ
ครับผม
ชมดาวฮะพร่างพราว
อันนี้มี living room ด้วยนะฮะเอาจริงผมมาชอบห้องแบบนี้ผมรู้สึกว่าแบบมันเป็น private
และที่นี่ครับต้องบอกเลยว่าจัดเต็มครับผมนี
จัดเต็ม
่